สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Down to Earth Thailand Channel อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะพิมพ์ก็จะมาพูดเป็น EP ที่ 6 ของ Kombucha Series นะคะ EP ที่ 6 เนี่ยจะต่อเนื่องจริงๆ ต่อเนื่องจาก EP ที่ 2 คือว่า พอเราเริ่มหมัก Kombucha แล้วเนี่ยเราก็จะหมักทิ้งไว้ 7 วันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ครบ 7 วันพอดีเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพอครบ 7 วันแล้วเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรนะคะ ทุกคนจำได้ใช่ไหมคะ ใน EP ที่2อะค่ะที่พิมพ์สาธิตวิธีการต้มชาแล้วก็เริ่มการหมักครั้งที่ 1 หรือเรียกว่า first fermentation หรือในสังคมที่คนหมัก Kombucha กันเนี่ยก็จะเรียกกันว่า F1 อะนะคะ พิมพ์หมักให้ดูเป็น 2 ตัวอย่างใช่ไหมคะ ตัวอย่างที่ 1 ก็คือพิมพ์ใช้ชาดำอัดสำพร้อมด้วยน้ำตั้งต้นและ ตัววุ้นสโกบี้นะคะ แต่สำหรับโหลเนี้ยพิมพ์หมักด้วยชาเขียวออร์แกนิกนะคะ แล้วก็หมักโดยใช้แค่เพียงน้ำตั้งต้นเท่านั้นไม่ได้ใช้วุ้นสโกบี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีความเหมือนและความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ พอเราหมักครบ 7 วันแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นโฉมหน้าน้องอันงดงามแบบนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้พิมพ์หมักช่วงเดือนเมษายนประเทศไทยเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดใช่ไหมคะ เลยทำให้สโกบี้หรือว่าจุลินทรีย์เนี่ยเขาเติบโตได้อย่างรวดเร็วแล้วก็งดงามนะคะ มาดูโหลนี้กันนะคะ พิมพ์ก็จะใช้ช้อนสะอาดเป็นช้อนสแตนเลสนะคะ หรือว่าเป็นไม้หรือเป็นซิลิโคนก็ได้นะคะ ในการทำงานกับตัว Kombucha ยังไงยังไงก็จะไม่แนะนำให้ใช้อลูมิเนียมโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันจะมีสารตะกั่วตกลงไปค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโหลที่เป็นชาดำอัดสำแล้วก็ใช้น้ำตั้งต้นบวกกับวุ้นสโกบี้ลงไปนะคะ จะเห็นว่าเนี่ยการหมักผ่านไป 7 วัน เราก็จะได้วุ้นใหม่ขึ้นมาอย่างสวยงาม แบบนี้เลยค่ะนะคะ นี่คือหมักพร้อมน้ำตั้งต้นและวุ้นสโกบี้ แต่โหลนี้ก็ใช้เพียงน้ำตั้งต้นอย่างเดียว ถามว่ามันมีวุ้นเกิดขึ้นใหม่ไหม ก็มีค่ะนี่มีวุ้นเกิดขึ้นด้วยนะคะ แต่ทุกคนจะเห็นดำๆตรงนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจตรงนี้คือยีสต์ซึ่งเป็นยีสต์ที่ดีนะคะ ตัวนี้เราจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดฟองนะคะ เห็นไหมว่าการหมักโดยใช้แค่เพียงน้ำตั้งต้น แล้วก็วุ้นสโกบี้นะคะ มันก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกันในเรื่องของการเกิดวุ้นแผ่นใหม่ขึ้นนะคะ ทีนี้ขั้นตอนที่ 2 คือเราจะชิมนะคะก่อนอันดับแรกเราตักวุ้นออกมาพักไว้ในชามที่สะอาดก่อนนะคะ อันดับที่2เราก็จะชิมว่าเราชอบหรือยัง อร่อยค่ะ จะเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ทุกครั้งที่ชิมเนี่ยเราใช้ช้อนใหม่นะคะ อันนี้คือเป็นชาดำอัดสำซึ่งพิมก็ happy กับรสชาติแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชาเขียวออร์แกนิกนะคะ อร่อยทั้งสองอย่างเลยค่ะ สำหรับคนที่ แฮปปี้กับแบบนี้แล้วนะคะจะดื่มแบบนี้เลยก็ได้ก็สามารถที่จะนำไปแช่ตู้เย็นแล้วดื่มนะคะหรือว่าจะ ผสมกับผลไม้และดื่มเลยก็ได้นะคะหรือจะดื่มแบบนี้เลยก็ได้นะคะถ้าหากว่าเราชอบแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันทีละอย่างนะคะ อันนี้นะคะพิมก็จะมาทำการบรรจุใส่ขวดนะคะ พิมจะเริ่มทำงานกับชาดำอัดสัมก่อนก่อนอื่นพอเราแยกสโกบี้ออกมานะคะเราก็จะเทน้ำออกมา เราก็จะเทชาของเราใส่เหยือกมันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายนะคะ ค่ะ อันนี้พิมก็จะเหลือน้ำตั้งต้นจากโหลนี้เอาไว้สักประมาณเท่านี้นะคะโดยประมาณ100ประมาณ200 กรัมนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าพิมจะหมักต่อไปเลยเราก็สามารถจะต้มเหมือนตอนที่พิมพ์ทำใน EP ที่2แล้วก็หมักต่อไปอย่างนี้ก็ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นน้ำชาที่เราหมักครบ7วันแล้วเราจะบรรจุขวดนะคะขวดที่ใช้นะคะถ้าเราต้องการความซ่าเนี่ยมันจะก็คือจะต้องมีการปิดด้วย ฝาจุกล็อกที่มันเป็นสุญญากาศทำให้อากาศเข้าไปไม่ได้ค่ะพอมันไม่มีอากาศเข้าไปนะคะมันก็จะมีกระบวนการที่เกิดว่าออกซิเดชันแล้วเกิดมีการคาร์บอเนตหรือว่ามีทำให้ตัวจุลินทรีย์และยีสต์เนี่ยค่ะที่กินน้ำตาลที่มันยังเหลืออยู่นะคะมันก็จะทำให้เกิดฟองถ้าหากว่าทำแค่ F1 อย่างเดียวเนี่ยมันก็ทราบพอประมาณนะคะถ้าเราใช้ขวดแบบนี้ค่ะ พิมพ์ก็จะกรอกใส่ขวดเลยนะคะ เพราะถ้าเราใช้ชาคุณภาพดีนะคะไม่จำเป็นต้องทำ F2 ก็ได้แต่ที่พิมพ์ชอบทำ F2 เพราะว่าพิมพ์ต้องการได้ประโยชน์จากสมุนไพรและผลไม้ที่เราใส่เพิ่มเข้าไปนั่นเองนะคะชาดำอัดสัมออร์แกนิกของพิมพ์นี่หอมหอมนะคะสนใจสั่งซื้อได้นะคะ เห็นไหมคะแค่ทำ F1 แบบนี้ถ้าเราทำถูกวิธีนะคะแล้วก็สะอาดตามขั้นตอนที่พิมพ์แนะนำไปนะคะ ในธรรมชาติของเขาก็เกิดความซ่าโดยธรรมชาติก็อร่อยแล้วนะคะ F1 เนี่ยค่ะแบบนี้นะคะ นี่ก็จะแล้วพิมพ์ก็จะไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยพิมพ์อยากจะทำให้มันสนุกมากขึ้นก็คือจะเอามาทำ F2 นะคะโดยที่สูตรที่ง่ายที่สุดแล้วก็อร่อยนะคะก็จะใช้วิธีการใช้ Black Goji Berry Organic ของพิมพ์นะคะหรือว่าเป็น Goji Berry สีดำนะคะของพิมพ์ก็มีจำหน่ายเป็นออร์แกนิกด้วยนะคะ มันก็จะทำให้ เราก็จะกินได้อย่างมีอรรถรสมากขึ้นนะคะให้ดูแบบนี้ ใส่ไปแบบนี้เลยนะคะไม่ต้องล้างไม่ต้องต้มไม่ต้องอะไรเลยเพราะว่าตรงนี้มันสะอาดปลอดเชื้ออยู่แล้วนะคะ ก็เราก็มาทำแบบนี้ได้เลยเดี๋ยวลองดูนะคะ ก็ใส่ไปพอประมาณสมควรตามที่เราชอบอะค่ะแบบนี้เลยก็ได้นะคะ พอดีวันนี้พรุ่งนี้พิมจะมีแขกมาพิมก็เลยจะทำแบบนี้เอาไว้ให้แขกที่มาพักที่สวนพิมเนี่ยได้ดื่มแบบนี้ดีกว่านะคะก็เลยจะทำตัว F2 ที่เป็นสีโกจิเบอรี่มากขึ้นเดี๋ยวจะรอสักครู่หนึ่งก็จะเห็นว่า พอทำออกมาแล้วเนี่ยสีของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะน่ากินมากอร่อยค่ะ หวานเย็นชื่นใจอร่อยมากค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูโหลที่เป็นชาเขียวกันนะคะ อันนี้คือเป็นชาเขียวเหมือนกันค่ะเราจะทำกินแบบนี้เลยก็ได้นะคะแล้วก็เทใส่ตู้เย็นใส่ขวดแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นก็ได้แต่หรือว่าถ้าเราจะเสิร์ฟแล้วอยากจะค่อยใส่ผลไม้ตอนเสิร์ฟก็ได้นะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าสมมุติว่าเราไม่ต้องทำเป็น F2 ไม่ต้องหมักนะคะแล้วเราจะกินเลยนะคะเราก็สามารถหยิบตัว โกจิเบอร์รี่เราเนี่ยใส่ลงไปในนี้ก่อนเลยนะคะประมาณสัก1ช้อนชานะคะเดี๋ยวเนี่ยประมาณนิดนึงประมาณ1ช้อนชา ใส่อย่างนี้นะคะ แล้วแบบว่าเราก็กรองตัวชาของเราเนี่ยใส่ลงไปในโหลนี้ ใส่ลงไปแบบนี้ได้เลย หลังจากที่เราใส่โกจิเบอรี่แล้วก็ใส่ชาหมักของเราลงไปแล้วนะคะ เราอาจจะแต่งความสดชื่นด้วยการเก็บใบมิ้นท์จากสวนของเราเนี่ยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะถ้าเรามีสมุนไพรที่เราชอบไม่ว่าจะเป็นมิ้นท์เบซิลหรือโหระพานะคะหรือโรสแมรี่เนี่ยค่ะ tarragon ก็ได้ไทม์ก็ได้ sage ก็ได้อะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะมันจะทำให้ Kombucha ของเราเนี่ยกินแล้วสดชื่นรื่นรมมากเลยนะคะใส่แบบนี้ไปนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ นี่ค่ะ สุดยอดเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพกินแล้วดีต่อกายดีต่อใจดีต่อลำไส้ไม่รู้สึกผิดนะคะ เดี๋ยว EP ต่อไปพิมพ์จะมา แจกสูตร second fermentation หรือว่าการหมักรอบ2หรือการเติมรสเติมกลิ่นเติมสีในแต่ละสูตรแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะคะทุกคนพวกเราจะได้ดื่มเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพของเรากันได้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็ไม่มีโทษภัยต่อร่างกายนะคะเพราะว่าพิมพ์ทำ Kombucha ดื่มเองเนี่ยเข้าปีที่7หรือ8แล้วนะคะแต่ว่าเคยดื่มมาครั้งแรกก็ประมาณ10ปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะทุกวันนี้สุขภาพร่างกายแล้วก็สมบูรณ์แข็งแรงไปตรวจสุขภาพแต่ละปีเนี่ยนะคะไม่มีอะไรผิดปกติเลยค่ะ Cheers ฟิน